สวัสดีครับพบกับครูตั๋วอีกเช่นเคยครับวันนี้ครูตั๋วจะพามาฝึกแบบฝึกหัดเขบ็ตสองชั้นนะครับลักษณะที่เล่นนะครับเราจะเล่นทั้งห้าสายนะครับก็คือเราเล่น เป็นบรรลัยเสียง C major scale นะครับแต่เล่นสอง step นั่นเองเอามาดูอันแรกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแล้วก็แปดตัวนี้นะครับเวลานับนะครับให้เรานับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามนะครับ อ่ามาดูจังหวะนะครับ จังหวะที่เล่นคุณตัวจะเปิดเมโทรนอมด้วย อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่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  หนึ่งอย่างนี้นะ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามจะเร็วนิดนึงนะครับ นะครับ ทุกคนได้ยินเสียงติ๊กเนาะติ๊กคือหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม อย่างนี้นะขอใหม่นะครับ นับจังหวะให้ถูกนะครับ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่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  อ่าต่อไปนะครับเราก็รู้จักจังหวะที่หนึ่งนะครับแล้วก็ดีดให้มันดังครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง อย่างนี้นะอ่าเราอาจจะช้ากว่านี้ก็ได้นะครับอ่าตัวเอาจังหวะลงนะครับอ่า หนึ่งสองสามสี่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  สามสี่อ่า อ่าแบบนี้ก็ได้ครับอ่าบล็อกเดียวนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองคุณตัวลดจังบิดลงนะ เหลืออ่า หนึ่งสองสามสี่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 สองสามอ่ายังเร็วอยู่นะครับอ่าถ้าเรานับไม่ถูกนะครับก็แสดงว่ามันเร็วอยู่ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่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  อ่าเราเล่นอย่างนี้ก็ได้ครับนะครับเวลาเล่นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามให้ฝึกกับบีทเดียวให้มันคล่องก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามโน้ตตัวเดียวนะครับ ต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 พอชินแล้วนะครับอ่าเรา มือใหม่บางท่านนะครับอาจจะคิดว่าตรงนี้มันกวนกันนะครับอ่าครูตัวก็จะใช้แค่ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งอย่างนี้เนาะอ่านับหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่จังหวะอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สามถ้าเร็วเอาลงอีกครับเรานับจังหวะไม่ได้แสดงว่ามันเร็วแล้วนะครับเราจะช้าๆขนาดนี้ก็ได้อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เวลาอีกทางปิ้งงานขึ้นลงสะบัดนะครับนะครับ สลับไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่สลับอย่างนี้นะสาม สี่ หนึ่ง สอง สามเข้า นะครับต่อไปก็เล่นต่อกันครับ one two three นับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเอาทีละ octave นะครับต่อไป นะครับอ่าแบบวันนี้นะครับจะทำให้เรารู้จักโน้ตเขบ็ตสองชั้นนะครับแล้วก็หลักการนับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งลักษณะแบบนี้เนาะ อ่ะลองเอาไปฝึกดูนะครับฝึกบ่อยๆฝึก ช้าๆแล้วก็ฝึกใส่ metronome ด้วยเราจะได้รายละเอียดเสียงที่เยอะขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ที่กำลังฝึกโซโล่ทุกท่านครับวันนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ